สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านมาชมคอนโดมิเนียมกับ The Trend Condo Town ค่ะ ในย่านของคูบอนรามอินทราที่นี่นะคะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันเลย เพราะว่าเป็นคอนโดมิเนียมที่อยู่ในใจกลางเมืองนะคะ หรือว่าใจกลางคูบอนค่ะ มีทั้งตลาดสดตลาดนัดนะคะซูเปอร์มาร์เก็ต Tesco Lotus Big C และก็อยู่ใกล้กับห้างสรรพสินค้า สถานศึกษาและโรงพยาบาลอีกมากมายเลยค่ะ และสำหรับที่นี่แล้วนะคะ ภายในคอนโดมิเนียมเงียบสงบค่ะ มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดค่ะ เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ด และที่สำคัญห้องนี้น่าอยู่มากๆเลยนะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากจะชมคลิปนี้แล้ว อยากจะชมห้องนี้แล้ว เดี๋ยวตามโบไปดูด้านบนกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับห้องที่โบจะพามาชมกันนะคะ เราก็เดินทางมาถึงด้านบนตรงนี้แล้วค่ะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 7 นะคะ อยู่ห้องเลขที่ 168/90 ค่ะ ขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ 30.85 ตารางเมตรค่ะ ห้องค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่ว่าจะเป็น 1 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวโบจะพามาชมกัน เดินเข้ามาจากตัวห้องนะคะ เราก็จะเจอกับมุมครัวค่ะ ซึ่งตรงนี้เราจะมีเคาน์เตอร์มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ ในการทำครัวให้กับทุกท่านค่ะ ถัดมาค่ะในห้องนี้นะคะก็จะมีมุมนั่งเล่น และก็มีมุมที่คุณสามารถวางเตียงนะคะ หรือว่าวางโซฟาขนาดใหญ่ ๆ ก็ได้ค่ะ อย่างมุมนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นมุมนั่งเล่นเอาไว้นั่งชมทีวีได้ หันหน้าออกบริเวณระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็สามารถรับลมธรรมชาติได้ด้วยค่ะ และเราก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนนะคะ อย่างเช่นเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นโต๊ะวางทีวีนะคะ ส่วนอีกหนึ่งมุมค่ะ เราก็สามารถนะคะวางเป็นที่นอนขนาดใหญ่ขนาด 6 ฟุตได้ ภายในห้องจะมีการติดวอลเปเปอร์ให้แล้วนะคะ และก็ในห้องนี้จะมีหน้าต่างบานใหญ่ถึง 2 บานด้วยกันค่ะ ซึ่งคุณจะได้รับแสงธรรมชาติและก็ลมธรรมชาติ เพราะว่าห้องนี้อยู่ที่ชั้น 7 ลมดีมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำที่นี่ดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าห้องน้ำเขาค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ค่ะในการแยกพื้นที่ส่วนเปียกและส่วนแห้ง มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยัง The Trend คอนโดทาวน์ เริ่มต้นที่หน้าเซ็นทรัลรามอินทรา ขับตรงไปประมาณ 7.5 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนคู้บอน จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 1.1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับ The Trend Condo Town ที่โบพามาชมกันในวันนี้ค่ะ กับคอนโดมิเนียมในย่านของคูบอน ถ้าท่านไหนที่สนใจอยากจะมาชมสถานที่จริงนะคะ สามารถติดต่อพวกเราได้ค่ะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายค่ะ และมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าโบจะพาไปชมคอนโดมิเนียมหรือว่าบ้านที่ไหนติดตามกันได้ใน EP หน้า วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ